สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมเป็นต่อครับ ได้นำรถนะ ต้องบอกว่าเป็นรถสวยๆ ปีใหม่ๆ แล้วกันนะครับสำหรับออปชั่นจัดเต็มนะฮะสำหรับ Isuzu ตัวใหม่โมเดลปัจจุบันนะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะครับ ใครหลายคนที่ถามเข้ามาก่อนหน้านี้ว่าทำไมขายแต่ Fortuner นะ วันนี้ผมได้ในส่วนของ Isuzu นะครับ All New นะครับเป็น MU-X ตัวใหม่นะครับเป็นตัว Ultimate นะครับถือว่าท็อปสุดของรุ่นแล้วแหละนะครับสำหรับ Isuzu ต้องบอกก่อนว่า สามจุดศูนย์ นะครับหรือ หนึ่งจุดเก้า ที่เป็น Ultimate เนี่ยนะครับออปชั่นไม่แพ้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel เลยนะครับเพราะเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่เกียร์ มี โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อกับขับสองล้อแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นออปชั่นตัวนี้ถือว่าท็อปสุดแล้วนะครับ วันนี้ได้สีดำมาได้สีดำมานะครับในเรื่องของการออกแบบหลายท่านก็คงจะเห็นผ่านตาในเรื่องของ เขาเรียกว่าเปิดตัวมาสักพักนะครับวิ่งตามท้องถนนก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับทีนี้ในโมเดลนี้นะหลายคนก็บอกว่าบางคนก็บอกสวยดีนะครับบางคนก็อาจจะบอกว่า มันดูเรียบๆไปแต่สำหรับผมผมมองว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่พอสมควรนะครับ อาจจะด้วยว่า Isuzu ไม่ค่อยได้ทำ หน้าตาที่มันดูอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน เป็นเหลี่ยมๆอ่ะเป็นทรงคล้ายๆ หน้าแมลงอ่ะนะครับดูดีอยู่นะนะครับแล้วก็สวยด้วยนะแล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวท็อปก็จะมีออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมา เยอะอยู่เยอะอยู่หลายรายการนะครับบางที บางค่ายเจ้าตลาด ก็ อาจจะน้อยกว่าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะครับเซ็นเซอร์ให้ อ่ารอบคันแล้วกันนะครับด้านหน้าก็มีให้นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องนะครับกล้องที่เป็นกล้องคู่นะครับสังเกตอยู่บน กระจกนะฮะเห็นไหมครับกล้องขนาดใหญ่สองตัวเลยนะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆทำหน้าที่เป็นตัว คล้ายๆเรดาร์ของของค่ายอื่นนะที่เขาใช้เป็น Adaptive ที่เขาใช้เป็นตัวเรดาร์แต่ตัวนี้เขาจะใช้เป็นกล้อง นะครับทำงานในเรื่องของการ keep lane ด้วยแล้วก็ในเรื่องของเบรกนะครับออโต้แล้วก็ตัวนี้นะเป็น Adaptive Cruise Control ที่เขาเรียกว่าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับเป็นตัว Stop and Go ก็คือเบรกแล้วก็เคลื่อนที่ตามคันข้างหน้าถือว่าออปชันไม่ธรรมดานะครับ ในส่วนตัวผมว่าก็ เพียงพอต่อการใช้งานและก็เหมาะสมแล้วแหละนะครับที่ Isuzu ให้มาในโมเดลนี้ ในเรื่องของล้อนะครับล้อแม็ก อ่าอีซูก็ให้มาเป็นขอบ ยี่สิบ ลายใหม่นะครับลายใหม่ที่ยุคก่อนๆ MU-X ตัวปี สองพันสิบเก้า ตัว The Onyx หรือ Iconic ก็แล้วแต่นะครับลายก็จะดูเรียบๆตัวนี้ก็จะเป็นลายใบพัดที่ปัดเงามาด้านหน้านะครับและให้ขอบ ยี่สิบ มา อันนี้ผมไปเปลี่ยนล้อใหม่ไม่ใช่ล้อใหม่เปลี่ยนยางใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่เป็นของอ่า Lenso นะครับ Lenso Tire ตัวนี้ก็ ยางลายประมาณ all terrain นะ all terrain นิดนึงนะครับก็ไม่ใช่ว่า เรียบซะทีเดียวนะครับสามารถที่จะไปได้ทุกพื้นที่พื้นผิวนะครับดีเลยนะครับ และอีกอย่างนะอีซูก็อย่างที่ทราบกันแล้วแหละตั้งแต่ตัว All New ตัวใหม่นะครับเปิดเปิดตัวมาเนี่ยนะครับปี สิบเก้า ยี่สิบ เขาทำการปรับปีกนกนะครับให้มี ลักษณะขนานกับพื้นนะครับให้มันกด เขาเรียกว่ากด ล้อมากขึ้นทำให้มันขับนิ่งขึ้นนะบอกเขาขับแล้วมันดูนิ่งดูเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นอันนี้ ดูดูจากรีวิวเขาทดสอบนะก็ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากทราบก็มาลองขับ <laughs> นะก็ทดสอบมาสักพักถือว่าดีแหละนะครับด้านข้างก็สไตล์อีซูครับเรียบๆแต่มีมิตินะครับดูเรียบๆแต่มีมิตินะครับขอบประตูอะไรต่างๆอันนี้เจ้าของเดิมใส่เป็นตัว โครเมียมกันรอยเบ้ามือเปิดมาให้นะครับนะ ด้านหลังนะครับสิ่งที่ เพิ่มเติมนะครับหลายๆคนก็อยากให้มีแล้วแหละนะครับในส่วนของประตูหลังที่เป็นไฟฟ้านะครับเปิด ด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับยุคก่อนๆก็เป็น แบบแมนนวลมือนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเพราะอีซูเองก็ทำมาได้ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับแต่หลังๆมายุคใหม่ๆรถที่เป็น พี พี วี ขนาดใหญ่หรือว่าเป็นรถที่ระดับ ผู้บริหารหน่อยก็ อยากได้ความสะดวกสบายมากขึ้นก็มีประตูหลังไฟฟ้ามาให้มีโลโก้ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังคำว่าอีซูเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับอีซูเองก็ ถือว่า ปรับเปลี่ยนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของประตูหลังที่บอกว่า ไม่ใช่เหล็กนะครับก็เป็นพลาสติก นะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก เอ บี เอส ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมว่าไม่มีความต่างกันมากระหว่างว่าเป็นเหล็กเหมือนตัวรถกับเป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบนี้นะครับเพราะผมมองว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุหรือชนจริงผมว่าก็ไม่เอาไม่อยู่หรอกถึงเป็นเหล็กก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็ดีก็คือ ลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักในส่วนของประตูหลังได้ดีเลยนะครับ ด้านหลังนะด้านหลังอีซูก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือ พับเบาะเรียบนะฮะเบาะที่แถวที่สามเนี่ยนะครับอืม มีความมีความ ดีดคืนด้วยนะนะครับเวลาเราดึงปุ๊บปล่อย เห็นไหม ปล่อยแล้วมันดีดดีดคืนแบบฟึบลงไปเลยอะนะครับมันไม่ใช่ต้องไปดันช่วยนะครับ ภายในจะเป็นสีสีนี้นะสีน้ำตาลตัวท็อปเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับถือว่า ตัวนี้ให้มาดีให้มาดีผมว่าภายในมันจะดูหรูหราและก็ดู พรีเมียมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเบาะคู่หน้าเดี๋ยวผมพาไปดูมีตัว เทคโนโลยีเขาเรียกว่าเป็น Cool Max นะครับทำให้ไม่เก็บความร้อนนะครับถือว่าดีเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าแต่ดูด้านหลังก่อน ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ Isuzu ก็สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นยุคก่อนๆนะ ตัวด้านหลังนะครับเขาจะต่ำนะครับแล้วก็ก็ต้องมีตัว ตัวกล่องหนึ่งยกขึ้นมาให้มันเสมอแต่ตัวนี้เสมอมาเลยจากโรงงานเลยนะครับแต่เบาะก็ยังพับ เรียบได้อยู่นะครับ ถือว่าดีถือว่าดีโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องไม่ใช่ห้องเครื่องไปดู อ่าภายในกันหน่อยเออโอ้เนาะ อ่ะภายในนะครับภายในสำหรับ อ่า Isuzu Mu-X รุ่นใหม่โฉมใหม่ผมชอบที่สุดก็คือเรื่องของเบาะ เขาเบาะเขาเห็นไหมฮะเขาทำมาในเรื่องของลายนะครับที่ดู แตกต่างนะครับจากรุ่นเดิมอยู่เยอะเลยนะครับมีปีกเบาะที่แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนแล้วก็เล่นลายเล่น ลายได้เนี่ยนะฮะเดินได้อะไรต่างๆเนี่ยทรงมันสวยนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับมีคำว่า Cool Max เห็นไหมครับนี่คือเทคโนโลยีใหม่ ไม่เก็บความร้อนนะครับลดอุณหภูมิถือว่า ดีแหละนะครับทุกวันนี้รถจอดตากแดดอะไรต่างๆนะครับถึงจะมีสตาร์ทนอกรถ ถึงจะมีเปิดแอร์ไว้รอแต่เบาะเองเนี่ยค่อนข้างที่จะคายความร้อนได้ช้าอันนี้มีมาให้ก็ถือว่าดีครับมีอีกเจ้าหนึ่งก็คือไททันนะนะครับทางมิตซูของปาเจโร่อะไรต่างๆก็มี นะครับตัวนี้ก็ดีแต่ได้เฉพาะคู่หน้านะครับคู่หน้านะ โอเคเบาะปรับไฟฟ้าทรงพวงมาลัยอะไรต่างๆก็เหมือนกันกับเจ้าตัว All New D-Max ตัวใหม่นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดเช่นเดียวกันนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ให้ความหรูหราอยู่พอสมควร นะครับ MU-X ก็แอบเล่นสีโทนโอรสแบบนี้นะครับ ยาวไปถึงนู้นเลยนะครับรวมถึงแผงประตูต่างๆอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนรถให้ ละกันเนาะเดี๋ยวดูเรื่องของ เลขไมล์อืมผมชอบการโอบเบาะของทาง Isuzu นะ ที่จริงชอบมาตั้งแต่โมเดลนู้นเลยนะนะครับ ทำได้ดีอยู่พอสมควรนะครับเบาะไอไอตัวปุ่มปรับเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ สมัยก่อนเป็นทรงเรือใบนะก็คือ ตัวก้านปรับเอ็นอยู่ข้างบนนะนะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วโอเค อ่ารู้สึกว่าปรับเบาะได้เยอะทิศทางมากขึ้นด้วยนะนะครับโอเคสตาร์ทนิดนึงอ่าได้อยู่เข้าซ้าย โอ้โหหน้าจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ไฟอะไรเนี่ย <laughs> ไฟอะไรเนี่ยเออโอเคอ่าเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับโชว์ในเรื่องของ รูปรถขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับอืมผมชอบนะในเรื่องของ การให้รายละเอียดของตัว รายละเอียดต่างๆของหน้าจอมา ดีครับดีดีถือว่าดีโอ้จอใหญ่มาก นะครับอืม อันนี้อะไรนี่ไม่มีอุปกรณ์ ผ่านบลูทูธอ๋อตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับก็เลือกใช้งานได้ต่างๆครับแล้ววิทยุวิทยุอะไรได้หมดเออไวนะไวนะผมแตะนิดเดียวไวเลยนะ ใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นแบบเปียโนก็ เห็นมาสักพักเหมือนที่บอกนะครับอืมเกียร์สวยหัวเกียร์สวยมาก นะครับแล้วก็ปุ่มการใช้งานต่างๆสวยเลยแล้วผมชอบตรงนี้มีไฟนะครับไฟที่ไว้ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นไฟเขาเรียกว่าเป็น rim อ่า ambient light เป็น rim แบบเบาๆนะครับไฟดูสว่างลงมาตรงนี้นะครับ โอ้โหเพลงเข้ากับชีวิตมาก นะ <laughs> ครับ ใช่ได้ใช่ได้อ๋อ
เข้าความถอย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเลขไมล์อยู่ไหนนะ
มันปิดประตูก่อน
อ๋อต้องปิดประตูก่อนใช่ไหมอ่ะให้ถอยเหรออ่าโอเคถอยหน่อยนิดนึง อ่าเลี้ยวด้วยไหมอ่าเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยนะครับเลี้ยวตามนะครับเส้น เลี้ยวตามนะครับอืมกล้องถอยสวยเลยนะครับอาจจะยังไม่มีกล้องรอบคันนะครับแต่ก็ถือว่า ไม่เป็นปัญหาในการใช้งานนะครับเพราะแต่ก่อนเราไม่มีกล้องเรายังขับได้เลย <laughs> นะดูเลขไมล์เอาดูต้องปิดประตูใช่ไหมฮะ อ่าขออนุญาตปิดประตูหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า โอเค เลขไมล์อยู่ที่ โหมองเห็นไหมครับ แปดหมื่นสองพัน เล็กๆตรงนั้นเนี่ย เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ อืมถือว่าโอเคนะครับก็ ปี สองพันยี่สิบ เอ็ด นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด เอ่อเดือนมีนาปี หกสี่ นะครับเดือนมีนาปี หกสี่ คันนี้ก็ถือว่า สวยเลยแหละอืมแอบชอบและแอบชอบภายในนะเนี่ยเพราะเนื่องจากว่า ผมได้นั่งทุกค่ายแล้วแหละนะครับมองเหลือบไปฝั่งนู้นจะเห็นปาเจโร่ผมก็ไปนั่งมาแล้ว นะครับปาเจโร่สปอร์ตตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันตัวที่ มี kick sensor เปิดฝากระโปรงเหมือนกันเดี๋ยวตัวนั้นเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ผมไปนั่งแล้วนะครับภายใน ผมแอบชอบความ ความนั่งสบายของเบาะแล้วก็ความดู ไม่มากไปสำหรับคอนโซลแล้วก็ในเรื่องของ ภายในอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัว ท็อปสุดขับสองก็ท็อปสุดก็จะมีสองตัวก็คือ หนึ่งจุดเก้า Ultimate กับ สามจุดศูนย์ Ultimate เช่นเดียวกันนะครับของเขา Isuzu เขาก็จะมีหลายตัวฮะแยกมี Luxury มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ ท็อปสุดก็ตัวนี้แล้วกันเอาง่ายๆนะครับก็แยกย่อยอุปกรณ์ของเล่นมาแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ อ่ะในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัว สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วนะตัวนี้แรงม้าเขาเพิ่มขึ้นอยู่ เห็นได้ชัดอยู่พอสมควรนะครับใครที่บอก Isuzu ไม่แรงนะลองมาดูตัวนี้ดูผมว่า แรงม้าใช้ได้นะครับอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับอืม top speed เขาทดสอบมาก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บวกบวกอ่ะแต่ก็ น่าจะตันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับเพราะกล่องน่าจะตัดแล้วแหละนะครับนี่ข้างหน้าเอกลักษณ์ของ Isuzu ก็ จะมีเพจอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ สีต้องแบบนี้นะ <laughs> นะครับอ่ะฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ แน่นอนแหละโดยราคารถ และปีรถขนาดนี้นะครับถ้าขยับก็น่าจะ ก็น่าจะแบบมีอะไรสักอย่างแล้วแหละนะครับแต่คันนี้ถือว่าเดิมสวยครับอืมสิ่งหนึ่งที่ชอบ Isuzu โมเดลนี้นะครับ ตั้งแต่ V-Cross ตั้งแต่อะไรแล้วแหละนะครับตัวนี้เขาให้เป็นที่ปัดน้ำฝนมาอยู่ตรงก้านที่ปัดน้ำฝนเลยนะผมชอบนะตัวนี้ดีดีตัวนี้ดี นะครับยังไม่เจอปัญหาอะไรนะแต่นานไปไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ก็เพิ่งมีในโมเดลปียี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละนะครับ จะไม่เห็นตุ่มหน้าฝากระโปรงมันก็จะดูเรียบๆดีนะครับ อ่ะไฟสวยไฟสวย นะใครที่สนใจนะคันนี้นะครับผมอ่าป้ายแดงก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสน อ่าหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันมั้งนะครับหรือเอาตีกลมๆก็ล้านสี่ห้าโดยประมาณนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะขายคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างที่บอกไปนะครับ สีดำตัวท็อปนะครับ สามจุดศูนย์ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะครับล้านสองมีทอนนะครับดังนั้นก็ประหยัดไปกว่า สองแสน กว่าบาทแล้วกันนะครับใครที่สนใจใครที่หาอยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นต่อนะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยดีกว่า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ